สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่พี่ไม่ได้ลงคลิปนานมากเลยประมาณ 5 วัน น้องๆทุกคนคิดถึงพี่ไหมไม่ได้มาทำคลิปให้น้องๆทุกคนดูเลยอะที่พี่ไม่ได้ทำคลิปให้น้องๆดูนั่นก็เพราะว่าตาพี่เนี่ยมีปัญหาหมอต้องให้พี่พักผ่อนแล้วก็ห้ามใช้สายตาค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยไม่ได้ตัดคลิปให้น้องๆดูโอเคค่ะวันนี้นะคะจากที่พี่ไม่ได้ลงคลิปนาน Brookhaven เขาก็ได้มีการอัปเดตใหม่ซึ่งมีอยู่ 4 อย่างด้วยกันนั่นก็คือการอัปเดตเปลี่ยนแปลงร้านค้าเล็กๆน้อยๆค่ะแต่เราก็พอดูออกใช่ไหมคะว่า Brookhaven เนี่ยเขาได้อัปเดตอะไรใหม่เข้ามาสิ่งที่พี่เห็นอันดับแรกเลยนะคะทุกคนนั่นก็คือร้านขายของชำนี่ข้างหลังที่พี่ยืนอยู่ตรงนี้ปะมาดูว่าการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนเดินเข้ามาเมื่อเราเดินเข้ามาแล้วนี่นะคะทุกคนจุดแรกที่เราเห็นเด่นชัดนั่นก็คือร้านขนมเบเกอรี่นี่ให้เงินโอเครับ เอาก็เอาป้าเมื่อเราเดินเข้ามาแล้วนะคะเราก็จะเห็นเบเกอรี่มากมายตรงนี้แต่ไม่สามารถกดคลิกได้วิตรงนี้หยิบได้ค่ะทุกคน เมื่อกี้นะคะน้องคนนี้เขาเอาเด็กมายัดใส่มือเราโอเคขอกดออกแล้วกัน นี่เราเดินเข้ามาตรงนี้วิมีเค้กวันเกิดด้วยทุกคนหยิบได้ป้าวิหยิบได้ วางได้ไหมเนี่ยเค้กวางได้ไหม วิวางได้ป้าวาง เอ้าเราสามารถวางได้ชิ้นเดียวค่ะทุกคนนี่คัพเค้กเราก็สามารถหยิบได้อุ๊ยดีดีดี รู้สึกว่าในนี้นะคะก็สามารถหยิบได้เหมือนเช่นเคยถุงผ้าใส่เบเกอรี่ใส่เค้ก ใส่ได้ไหมเคไม่ได้มีประโยชน์อะไรเนี่ยตรงนี้เป็นจุดลูกอมค่ะทุกคนมีลูกอมแท่งช็อกโกแลตให้เราด้วยเดินเข้ามาตรงนี้ก็คงจะเป็นโหมดผลไม้แอปเปิลกล้วยข้างล่างเนี่ยมันแบนเกินไปไหมเนี่ยข้างล่างตรงนี้เนี่ย กล้วยหยิบได้เฉพาะข้างบนข้างล่างหยิบไม่ได้โอเค จากที่เราดูแล้วเนี่ยตรงนี้นะคะก็จะเป็นชิ้นไส้กรอกเป็นอาหารสำเร็จรูปน่าจะใช่นะคะทุกคนเป็นอาหารแปรรูปแต่เราดูไม่ออกไงว่าเป็นอะไรข้าวโพดอบแห้งอันนี้ก็เป็นเต้าหู้อันนี้ก็เป็นไส้กรอกไก่โอ้แล้วก็มีแซนด์วิชให้เราทานด้วยค่ะทุกคนโอ้โหข้างล่างของเราเนี่ยเต็มไปหมดแล้วโอเคตรงนี้ก็สามารถหยิบได้นะคะทุกคนวิพิซซ่าหยิบได้ปะโอ้โหหยิบมากินแบบนี้เลยกินก่อนจ่ายเงินแล้วเราจะไปจ่ายเงินจากใครวะเนี่ยอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยเราไม่สามารถกดได้นะคะทุกคนเอาไว้โชว์เฉยๆจากที่เราดูแล้วนะคะว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะขยายเพิ่มมาถึงด้านหลังเลยอะเมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นที่โล่งๆว่างๆเป็นที่สำหรับจอดรถนะคะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายเนื้อสัตว์นะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นแบบฮอทดอกอีกแล้วไม่ใช่อาหารแปรรูปอะไรวะเนี่ยเนื้อปลาอุ้ยนี่ไงเนื้อปลาแล้วแท่งสีขาวนี่มันเนื้ออะไรวะเนี่ยกว้างเหมือนกันนะดีเหมือนกันนะส่วนมากนะคะเด็กใน Brookhaven เนี่ยเขาจะไม่ค่อยมาเล่นอะไรในนี้เขาจะตั้งร้านเสียเองอะไปเปิดบ้านแล้วก็ขายของเองจะได้ไม่มีใครมาป่วนปะต่อไป โอ้ นี่เจอแล้ว Brookhaven Bank มาเรามาสำรวจดีกว่าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมหลังจากที่เราดูข้างนอกแล้วเนี่ย น่าจะเป็นสีนะคะทุกคน ทุกคนจำได้ไหมคะว่า Brookhaven เนี่ย ข้างในธนาคารมันเป็นสีเขียวนะ แล้วก็ตรงเนี้ยสีเทาเนี่ยมันจะเป็นสีขาว แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นกระจกสีขาวทึบมากเลย แล้วก็ตู้ ATM เมื่อก่อนมันน่าจะเป็นสีเงินนะคะทุกคน หรือเป็นสีเขียวก็ไม่รู้ โอ้พื้นจากข้างหลังเนี่ยก็เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นลายอิฐลายปูน แล้วก็เพิ่มพรมเช็ดเท้าตรงนี้ด้วยค่ะทุกคน พื้นนี้ก็ทำดีนะ จากบันไดที่ไม่มีลวดลายอะไรเนี่ย เริ่มมีลวดลายเข้ามาใหม่แล้วค่ะทุกคน ข้างบน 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 โอเคค่ะทุกคน ข้างบนนี่ดูเหมือนว่าไหนระเบิดดูสิ โอเคค่ะ หลังจากที่เราระเบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูจากข้างในเนี่ย มันเหมือนเดิมนะคะทุกคน ไม่มีอะไรเปลี่ยนนอกจากนี่พื้นลายหิน ตรงนี้ก็เป็นสีเขียวเหมือนเดิมปะออกไป ต่อมาร้านขายเสื้อผ้า ทุกคนสังเกตอะไรไหมคะ ร้านขายเสื้อผ้า เมื่อก่อนร้านขายเสื้อผ้าเนี่ยจะเป็นออกสีชมพูหวานแหววมากเลย อุ้ยตรงนี้สามารถหยิบได้ เดี๋ยวนะ ใช่ไหม เป็นรูปมือ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันกดแล้วมันลองใส่กางเกงเลย แล้วเราจะเอาออกยังไงวะเนี่ย อ่ะกางเกงสีเขียว วิมันสีดำ ไม่ใช่สีเขียว แล้วสีฟ้าล่ะ วิสีฟ้า เมื่อเรากดไปแล้วเนี่ย กางเกงก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน แล้วนี่มีห้องลองเสื้อผ้าด้วยนะ ถ้าหากเราจะลองเสื้อผ้าเนี่ย เราจะเข้าไปกดยังไงวะเนี่ย ในเมื่อเราจะต้องกดตรงนี้ ถ้าเข้าไปข้างในแล้วเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้ายังไงเนี่ย ในเมื่อเสื้อผ้ามันอยู่ข้างนอก แล้วข้างบนน่าจะเป็นเสื้อนะคะทุกคน อุ๊ย น่ารักอะ <laughs> บาร์บี้ เสื้อบาร์บี้ ในเมื่อเราเข้าไปห้องเปลี่ยนชุดแล้วไม่มีเสื้อผ้าให้เราใส่นะ เราก็ยืนเปลี่ยนตรงนี้แหละค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นหมวดหมู่ของกางเกงผู้ชายนะคะทุกคน แต่ผู้ชายเนี่ยมันไม่มีห้องลองเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ สรุปก็คือเราต้องมายืนจิ้มแบบนี้ ตรงนี้ล่ะไม่สามารถหยิบได้เนาะ อุ๊ย มีที่แบบคิดเงินแบบไม่มีเก้าอี้นั่งด้วยนะคะทุกคน โอเคปะ ต่อมานะคะที่เราเห็น Brookhaven เขาไม่ได้บอกที่มีการอัปเดตนั่นก็คือตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันน่าจะเป็นสีขาวหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจค่ะทุกคน ถ้าน้องๆจำได้เนี่ยน้องๆคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะคะ แต่พี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่สีฟ้าแบบนี้อะแต่มันไม่ใช่การอัปเดตอะไรมากมายเขาก็เลยไม่ได้บอกมั้งป้าอันสุดท้ายที่พี่คิดว่ามันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ ที่มีให้เปลี่ยนมี3อันเนี่ย เนี่ยเมื่อก่อนนะคะทุกคนตรงนี้เนี่ยมันเป็นร้านขายรถ เขาบอกว่ามีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงร้านซ่อมยนต์ให้เป็นห้างสรรพสินค้าตอนนี้เนี่ยมันเหมือนจะเป็นที่โล่งๆนะคะทุกคนโอเคตรงนี้นะคะเปลี่ยนจากร้านซ่อมรถยนต์เนี่ยเป็นร้านขายอะไหล่ยนต์มากกว่านะคะทุกคนตรงข้างบนที่มีการเปลี่ยนแปลงตรงพิพิธภัณฑ์เป็นที่โล่งๆอ่ะเมื่อก่อนมันก็เป็นที่ขายรถนะตอนนี้เขายังไม่วางอะไรเลยอ่ะแต่เขายังไม่มีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงอะไรไปโอเค โอ้โห หรูหรานะจากร้านเหลืองๆเล็กๆเนี่ย นั่งได้เงียนๆแต่ขับไม่ได้ให้ลองนั่งเฉยๆเนอะ พนักงานคะพนักงานต้อนรับอยู่ไหนคะเงียบเลยนะคะสงสัยแถวนี้เนี่ยรถเขาขายออกหมดแล้วพนักงานก็เลยลาออกใช่ไหมคะ น่าจะใช่ใช่ไหมคะข้างหน้านี้มีการเขียนตัวแดงๆด้วยนะคะทุกคนบอกว่าสินค้ารถยนต์อ๋อเป็นเก้าอี้เหรออ๋อ เป็นเก้าอี้ให้เราเลือกอ๋อแล้วถ้าหากเราอยากได้รถคันนี้ล่ะโอ้โหเสกขึ้นมาแบบนี้เลยอ่ะอีกคันหนึ่งรถคันนี้ถ้าสมมติว่าลูกค้ามานั่งตรงนี้เนี่ย ผู้จัดการคะมีรถแบบเร็วๆทันสมัยแล้วก็สามารถขับได้ทั่วเมืองแล้วก็อวดหนุ่มๆได้ไหมคะผู้จัดการ อ๋อได้เลยค่ะเลือกเลยนะคะรถของเราเนี่ยมีมากมายลูกค้าอยากได้รถทันสมัยใช่ไหมคะได้เลยค่ะเอาเป็นนี่เลยค่ะคุณลูกค้ารถกำจัดผีรับรองนะคะ หนุ่มๆเนี่ยเข้ามาติดตึมอ๋อจริงเหรอคะได้เลยค่ะเอารถคันนี้นะคะส่งกลับถึงบ้านเลยค่ะผู้จัดการ โอ้โหเล่นอะไรวะเนี่ย เย้น้ำท่วมมาค่ะทุกคน Brookhaven เขาอัปเดตอะไรวะเนี่ยตั้งแต่อัดคลิปมา1 ปีไม่เคยเห็น Brookhaven น้ำท่วมโอ้โหน้ำท่วมแล้วทุกคนเราเพิ่งอัดคลิปได้ไม่นานน้ำก็ท่วมแล้ว เร็ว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 เราจะไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม เอารถขึ้นที่สูงคุณจะต้องอยู่ในนี้ใช่ไหมโอเคโอเค เราจะต้องเอารถขึ้นที่สูงนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าหากเราไม่เอารถขึ้นที่สูงเนี่ยรถเราก็จะพัง โอเคค่ะทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะตอนนี้น้ำท่วมน้ำท่วมหนักมากเลย ใกล้จะท่วมหัวพี่แล้วโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยหมูแดงด้วย